เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมช่อง Regene_slot เรามาอยู่กับเกม Genie ค่าย PG วันนี้เรามากับทุน 15,000 บาท เราจะออกไปได้เท่าไหร่ มา ไปเลย เกมนี้เป็นเกมแนวปั่นนะครับ จะมี 3 ฟีเจอร์ให้เลือก มาลองดูกันจะเป็นยังไง จะรอดหรือไม่รอด เราจะเอาชีวิตออกไปจาก จินนี่ได้ไหม พรเราจะเป็นจริงหรือเปล่า เราจะมาขอพรจินนี่กัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะใช้3 scatter อันนี้คือฟีเจอร์เสกวายแบบ เสกวายพิการมาให้อ่ะเมื่อกี้เนี้ย เรียบร้อย จัดไปที่ฟรีแรก เอาเท่าไหร่กันดี ขอกลางแล้วกัน ขอสัก8หมุน ไปแบบ safe ๆนะครับ8หมุน วายมา เสกมาสวย ต่อไปมีอะไรไหมเสก ดอกนี้เท่าไหร่ ปึ๊บโอ้ 7,424 บาท ต่อไป เท่าไหร่ 1,728 บาท ดอกที่2อันนี้น่าจะไม่หนักแล้วเพราะว่าวายมีวายว่ะ ได้อยู่นะ เท่าไหร่ 2,050 บาท วายเหลือ2ตัว เบาแล้วเบาแล้ว ยังมาต่อเนื่องเท่าไหร่ 3,556 บาท นี่ที่ เราเลือกฟีเจอร์ถูกเลยนะครับ เลือกถูกเลย สำหรับฟรีเกมนี้ 15,270 บาท เรา bet 50 ตีไปซะแตกมา300 เท่า โอเค สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เอาสัก ไปขึ้น bet ซะหน่อย ไปเอาอีกสักฟรีหนึ่งแล้วกันนะ อีกสักฟรีหนึ่งนะครับ มาต่อกัน โอ้แต่เมื่อกี้นี้คือว่าเสกวายแบบสวยมากนะครับเต็มจอเต็มจอแบบเน้นๆเลย อ่ะ มารอกันไม่นาน เมื่อกี้ feature 2มันแตกอ่ะ อ่ะ เหมือนเดิม 8 หมุนกับการเสกวาย มาขอแบบเสกแบบแจมๆแบบเมื่อกี้นี้เลยนะ บวก1 free spin ก่อน จินนี่จ๋าขอพรข้าเป็นจริง มาแล้ว1วายต่อมามีไหม โอ้โห3วายดอกนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ปึ๊บ 3,200 บาท มีต่อไหมอ่ะ ขออยากได้วายเพิ่มอีกอ่ะ แบบว่าเสกได้แบบว่า ถูกใจ ได้เพิ่มมาอีก2 free spin มีอีกไหม มีอะไรดีอีกไหมวายมา1ตัว แต่มา1ตัวนี้ไม่พอนะครับ ต้อง 2-3 ตัวถึงจะแตก อ่ะ ไม่นานเกินรอ พูดปุ๊บ เหมือนสั่งได้ มีอะไรดีๆต่อไหม บวกมาอีก1 free spin เหลือตัวเดียวแล้ว15 แถว เลข15 แถว โอเค เฮ้ย เพื่อนๆครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะพอแล้วนะ แต่อยากขออีกตา ขออีกตาแล้วกัน ขออีกฟรีเดียว อีกฟรีเดียว มันกำลังมานะครับ ผมคิดว่า free spin ต่อไปเนี่ยอยู่อีกไม่ไกล ไม่ไกล ไม่ไกล มันต้องมาอีก ผมว่ามันต้องเข้าอีก เชื่อผมเลย มาดีนะครับ มาดี มาดีมากเลย สำหรับ จินนี่ จินนี่ผู้มีแต่ให้อ่ะ ใช้คำนี้เลยนะครับ จินนี่ผู้มีแต่ให้ สาม scatter มา ขอ3ได้ไหมอ่ะ อยากได้3อ่ะ ยังไงสิ หน่วงๆแบบนี้ ถ้าหน่วงแบบนี้ พอแค่30,000นะครับ หน่วงๆแบบนี้ พาหงุดหงิด นะครับ โดนแดกจนหน่วงเลยเหรอ แตกจนหน่วงเลยเหรอ จินนี่ โห อุ้ยมาแล้ว มาอันนี้สุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆแล้ว อ่ะสุดท้ายจริงๆแล้ว สุดท้ายจริงๆสัญญาสัญญาสุดท้ายจริงๆแล้ว วายมา1วายบวกอีก1 free spin เสกวาย2ต่อเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  เบาๆที่48 บาทปึ๊บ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  โอ้โหวันที่2มาช้าเกินไป มาช้าเกินไป ปึ๊บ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  1,280 มาเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วต่อไป เบาๆเบาๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ มีอะไรต่อไหมมีวันที่2เบาๆโอเคครับ โอเคโอเคโอเค พอจริงๆแล้ว เรามากับทุน 15,000 บาท จบที่ 37,000 ขอปัดเศษหน่อยแล้วกัน ขอปัดเศษปัดเศษปัดเศษ ขอปัดเศษ ชอบเลขกลมๆนะครับ ขอปัดเศษหน่อยขอปัดเศษหน่อย ขอปัดเศษหน่อยขอปัดเศษหน่อย โอ้โห เหมือน ไม่อยากให้เราไปเลยว่ะ นะ โอเคครับ สำหรับ จินนี่ PG เราเป็นเพื่อนรักกันถือว่านายให้พรเราจริงๆสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ